สวัสดีครับ ผมศรีกรุงอรุณสวัสดีครับ ประธานกรรมการบริหารบริษัทศรีกรุงโบรคเกอร์นะครับ วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติอย่างสูง ที่จะได้มาบรรยายความรู้ระบบ MGM นะระบบความคิดนะนะโครงการนี้เราคิดคิดก่อนทำก่อนโอกาสรวยสูง หลายหลายคนปัจจุบันนี้มีมีค่าสายงาน หกเจ็ด แสนบาทต่อต่อเดือนและได้เป็นแสนต่อเดือนเยอะแยะละนะความคิดเกิดเรายกตัวอย่างนิดหนึ่งว่านะเราตั้งเป้าหมายว่าจากวันนี้ถ้าเราเข้ามาธุรกิจนี้สามปีเราต้องมีรายได้เท่าไหร่นะคุณอยากจะได้บ้านหลังได้ไหมรถตั้งหนึ่งคันรถกระบะคันหนึ่งก็เจ็ดแปดแสนละนะเงินสดสักสามล้านนั่นคือสามปีคุณตั้งเป้าหมายว่าคุณอยากจะมีรายได้นะรถละสักห้าล้านความเป็นจริงอ่ะคนที่จบปริญญาตรีนะที่มีเงินหมื่นห้าเงินเดือนหมื่นห้าเนี่ยมีเงินเก็บผมเชื่อว่าคนที่มีเงินเดือนหมื่นห้าเนี่ยมีเงินเก็บไม่น่าเกินห้าพันต่อเดือนหลายคนบอกโอ้เก็บไม่ได้หรอกค่าครองชีพสูงนะค่าทางด่วนค่าค่ารถไฟใต้ดินอะไรต่างๆเนี่ยในเมืองอาจจะสูงแต่ท่านจะเก็บหรือเปล่าถ้าท่านจะเก็บมันเก็บได้ท่านยอมกินอาหารที่ที่ด้อยหน่อยได้ไหมกินอาหารกระป๋องอาหารถ้วยอะไรก็แล้วแต่ใช้ตั้งหมื่นหรือห้าพันมาเก็บเพราะถ้าท่านเก็บได้เดือนละห้าพันปีนึงมันก็แค่หกหมื่นสิบปีหกแสนไหนบอกสามปีจะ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 มีห้าล้านเพราะฉะนั้นกว่าจะมีห้าล้านเนี่ยเนาะคุณต้องใช้เวลาถึงแปดสิบสามปีสี่เดือนเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะพูดคุณตอนนี้ว่าจากแปดสิบสามปีสี่เดือนเนี่ยตั้งใจทำจริงๆอ่ะสามปีมันต้องได้ฝันจากมีเป้าหมายคือเงินเงินบ้านและรถห้าล้านแต่ความเป็นจริงอ่ะนะนะคุณมีเงินเก็บแค่ปีละหกหมื่นฝันมันจะถึงเหรอเพราะฉะนั้นเราก็เลยมาสร้างระบบนะเขาเรียกว่าระบบ MGM ขึ้นมานะอยากรวยต้องขายประกันรถยนต์นะสมัยก่อนเนี่ยขายมารถยนต์อย่างเดียวก็รวยแล้วเดี๋ยวนี้มีทั้งอัคคีทั้งนอนมอเตอร์ทั้งประกันชีวิตต่างๆระบบมันก็ดีขึ้นโอกาสที่จะรวยก็ได้มากขึ้นเบี้ยประกันภัยเราดูจากสถิติเบี้ยประกันภัยเนี่ยข้อมูลของปีหกหนึ่งธุรกิจของวินาศภัยเนี่ยมีเบี้ยประกันภัยทั้งระบบเนี่ยสองแสนกว่าล้านปีหกหนึ่งนะศรีกรุงมีเบี้ยน่าจะประมาณ สองพัน กว่าล้านอ่ะยังไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยเรามาดูนะนะเบี้ยเค้กหนึ่งก้อนนะในจำนวนเบี้ยสองแสนกว่าล้านเนี่ยนะ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จะเป็นรถยนต์ธุรกิจประกันรถยนต์ใหญ่โตมากเลยอีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะเป็นเบี้ยของเบตเตอร์เลต สี่เปอร์เซ็นต์ นะเป็นของอัคคีภัยแล้วก็ สองเปอร์เซ็นต์ นะเป็นของทะเลและขนส่งนะเราทำทุกอย่างวินาศภัยใช่ไหมแต่พอร์ตของเรา เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยังเป็นรถยนต์อยู่เพราะรถยนต์ในตลาดเนี่ยนะนะมีตั้งแสนกว่าล้านปีหกหนึ่งเรามีเบี้ยแค่สอง สองพันกว่าล้านก็แค่เปอร์เซ็นต์เศษๆเองอีกตั้ง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ให้เราไปตามเก็บลูกค้ามากนะรอเราอยู่ข้อดีที่แตกต่างจากการทำตลาดรูปแบบเดิมคุณจะมีรายได้จากการแนะนำสมาชิกไม่ใช่การขายสมัยก่อนเราต้องขาย พอขายปุ๊บเนี่ยนะเราก็หวังว่าเราขายปีนี้ได้ปีหน้าลูกค้าต้องต่ออายุกับเรา เป็นไม่ได้ปีหน้าลูกค้าไม่ไม่ไม่ต่ออายุก็ได้นะ เพราะฉะนั้น ลูกค้าประกันหมดอาจจะซื้อใครก็ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราเปลี่ยนมาเป็นการแนะนำลูกค้าก็ต้องซื้อประกันกับเรา แนะนำกับเรา ประกันมีวันสิ้นสุดพอสิ้นสุดแล้วก็ต้องต่ออายุกับเรา อันนี้เป็นเรื่องปกติเลยนะนะ ประกันประกันภัยเป็นสินค้าที่มีวันหมดอายุสมาชิกซื้อแล้วต้องซื้อซ้ำทำไมบอกต้องซื้อซ้ำล่ะ วันนี้เขาเคยจ่ายเบี้ยประกันภัยประเภทหนึ่งกับกับบริษัทกแล้วมาเจอผม ผมก็ส่งงานบริษัทกเหมือนกัน ผมบอกงั้นซื้อผ่านผมไหมบริษัทกคุณจ่ายเบี้ยสองหมื่นนะ นะเป็นสมาชิกกับศรีกรุงผมให้ส่วนลดคุณสิบสองเปอร์เซ็นต์อ่ะคุณจ่ายเหลือหมื่นเจ็ดหก มีหรือคุณไม่เอา คุณก็จ่ายสองหมื่น แล้วมาเจอผมเหลือหมื่นเจ็ดหกสินค้าตัวเดียวกันหมดเลยบริษัทเดียวกันหมดเลยคุณเอาคุณซื้อผ่านผมละปีนี้ ปีหน้าคุณต่ออยู่ไหม ปีปีหน้าคุณกลับไปจ่ายสองหมื่นเหรอเป็นไปไม่ได้อะ เพราะฉะนั้นคุณเคยจ่ายสองหมื่นมาเจอผมเหลือหมื่นเจ็ด พอปีนึงคุณจะกลับไปจ่ายสองหมื่นเหรอไม่เชื่อคุณนะเพราะฉะนั้นคุณต้องซื้อซ้ำนะนะ ไม่ต้องแข่งขันในปีต่ออายุเพราะสมาชิกได้รับการส่วนการบริการที่ดีเพราะนั้นได้ส่วนลดพออยู่แล้วเพราะฉะนั้นเขาต้องซื้อซ้ำ เพราะว่าเขาได้รับการบริการนะจากบริษัทจากเราจากโบรกเกอร์ เพราะมันเบี้ยถูกกว่า มีอะไรเขาหนีอ่ะ สินค้าหลากหลายเราไม่ใช่ประกันรถยนต์ละ เรามีทั้ง non-motor มีทั้งอัคคีประเทศ marine แล้วเดี๋ยวนี้เราทำถึงประกันชีวิตไปด้วย เพราะฉะนั้นเรามีสินค้าทุกตัวเลย นะยิ่งตอนนี้โควิดกำลังมาแรง นะเบี้ยประกันภัย แค่สองสามเดือนเบี้ยเป็นพันล้านละเรามีรายได้ทุกอย่างเราเสียภาษีตามกฎหมายเลยสิ่งที่น่าภูมิใจคือเรามีรายได้เพื่อมาเสียภาษีบำรุงประเทศ โครงสร้างระบบ MGM เนี่ยนะ เรามีไว้หกขั้นแต่ตอนนี้มันเลยไปแล้ว มีคนทำทะลุไปถึง อีกสี่ขั้นละ เพราะฉะนั้นคนที่สมัครเป็นสมาชิกผมเนี่ยนะครั้งแรกผมถือว่าเป็นสมาชิกใหม่ พอสมัครปุ๊บเนี่ยเราให้ระดับหก เราไม่บังคับยอดคุณมีรถหนึ่งคันต้องซื้อประกันประเภทหนึ่งต้องจ่ายเบี้ยสองหมื่น คุณเป็นสมาชิกศรีกรุงปุ๊บเนี่ย คุณได้ส่วนลดสิบสองเปอร์เซ็นต์แล้วกัน คุณถูกไป สองพันสี่ร้อย คุณเคยจ่ายสองหมื่นมาเป็นสมาชิกเราจ่ายเหลือหมื่นเจ็ดหก คุณดีใจไหมล่ะ โอเคใช่ไหมพอใจใช่ไหมพอใจคุณก็ไปบอกเพื่อนคุณคนหนึ่งที่ต้องจ่ายเบี้ยสองหมื่นเหมือนคุณคุณไม่บอกต่อเลยว่าคุณเป็นสมาชิกศรีกรุงคุณซื้อในราคาหมื่นเจ็ดหก เพื่อนคุณก็อยากจะซื้อราคาหมื่นเจ็ดหก ก็มาสมัครจะเป็นสมาชิกต่อจากคุณ พอต่อจากคุณเนี่ยนะนะเขาก็ได้เบี้ยเท่าเท่ากับคุณที่ได้เลยคือหมื่นเจ็ดหก แล้วคุณเป็นผู้แนะนำคุณได้อะไรอะ เราให้คุณนะครับเราให้ค่าแนะนำคุณหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นการที่คุณชักชวนคนนี้ นะเราเรียกว่าคุณรีคูดนะตัวแทนติดตัว คนคนนี้ถ้าเขาซื้อประกันเมื่อไหร่คุณจะได้เขาจาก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 ค่าแนะนำหนึ่งเปอร์เซ็นต์ต่อชีวิตของคนคนนี้แนะนำคน คุณแนะนำหนึ่งคนก็หนึ่งเปอร์เซ็นต์ร้อยคนก็ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์พันคนก็ได้พันเปอร์เซ็นต์ หลังจากนั้นคุณคิดว่าอาชีพนี้ดี คุณก็ไปสอบบัตรนายหน้าให้มันถูกต้องตามกฎหมาย พอคุณสอบผ่านปุ๊บเนี่ยนะคุณเอาบัตรไม่ได้บัตรบัตรบัตรในหน้ามายื่นการตลาดการตลาดก็จะปรับให้คุณเป็นระดับห้า ระดับห้าดียังไงระดับห้าคุณได้ค่าตำแหน่งอีก สามเปอร์เซ็นต์ แทนที่คุณอยู่ระดับหกนะคุณซื้อประกันตัวเองคุณได้สิบสอง พอคุณสอบบัตรนายหน้าปุ๊บเนี่ยคุณได้ค่าตำแหน่งอีก สามเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นถ้าคุณซื้อเองอ่ะคุณได้สิบห้าละลดสิบห้าละเพิ่มอีก สามเปอร์เซ็นต์ เพื่อนคุณในปีหน้าต่ออายุ เขาอาจจะยังไม่ได้สอบบัตรนายหน้า เขาก็เป็นผู้ซื้อเขาซื้อเมื่อไหร่ซื้อตัวเองนะคุณก็ได้สาม สามเปอร์เซ็นต์ คือค่าตำแหน่ง บวกแค่นั้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคุณได้เป็นสี่ ถ้าในปีที่แล้วคุณได้แค่หนึ่งปีนี้คุณได้สี่ สี่เปอร์เซ็นต์ของยอด สองหมื่น คุณได้แปดร้อยต่อหนึ่งคน คุณยึดธุรกิจนี้ดีมากๆเลย คุณแนะนำคนคุณมีรายได้แล้วนะ นะคุณก็สร้างทีมงานที่อยู่ใต้ล่างคุณจะเป็นกี่คนก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นพอคุณสร้างทีมงานทีมงานของคุณก็จะมีเบี้ย เบี้ยเท่าไหร่ เกิดจากการขายหรือคุณไม่ได้ขาย ก็ได้ ถ้าเกิดทั้งองค์กรคุณรวมตัวคุณด้วยมียอดขายเกินสามแสน เราก็จะปรับระดับให้คุณเป็นระดับสี่ เพราะระดับสี่เนี่ยนะเราให้ค่าตำแหน่งคุณอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าถ้าคุณขึ้นระดับสี่ นะระดับหกที่เป็นเพื่อนคุณเนี่ย เขาซื้อประกันภัย ในปีต่อต่อไปหรือต่ออายุก็แล้วแต่ คุณกินค่าแนะนำ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ บวกทั้งค่าตำแหน่งอีกอีกสี่เป็นห้า เพราะระดับห้าคุณกินสามใช่ไหม ระดับสี่คุณกิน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 เอ่อกินสี่ คุณก็มากกว่าคุณ ขายเป็นแล้วไม่ต้องขายแล้ว คุณสร้างทีมงานติดตัวอย่างเดียวเลย ทีมงานคุณที่อยู่ใต้ล่างของคุณเนี่ยนะถ้ามีเบี้ยนะนะภายในสามเดือนนะคุณเก่งจริงอาจจะเจอเดือนนึงก็ได้ มีเบี้ยเก้าแสนปุ๊บคุณขึ้นเป็นระดับสามเลย พอขึ้นเป็นระดับสามแล้วคุณก็ได้ค่าตำแหน่งอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ละหรือระดับสองซึ่งต้องใช้เบี้ยทั้งองค์กรคุณภายในสามเดือน สองล้านเจ็ด หรือหกล้านนะนะ ซึ่งแวนี้เนี่ยมีคนทำถึงเดือนอ่าเดือนละสามสิบกว่าล้านละเพราะฉะนั้นนี่คือ ระบบแรกๆที่ผมทำขึ้นมาข้อดีของผมก็คือ ตำแหน่งที่คุณขึ้นน่ะขึ้นแล้วขึ้นเลย นะสมมติคุณอยู่ระดับสามคุณมียอดขายเก้าแสน นะเดือนละสามแสนสามเดือนก็เก้าแสน พอเดือนต่อไปคุณอาจจะได้ มีเบี้ยแค่สองแสน ตำแหน่งไม่ต้องลง ขึ้นแล้วขึ้นเลย นี่ข้อดีของระบบ MGM เรา โครงสร้างการจ่ายค่าแนะนำ เอาแค่แนะนำอย่างเดียวนะสมเชื่อผมเชื่อแน่ว่าถ้าคุณทำจริงๆจังๆเนี่ยนะปัจจุบันนี้เนี่ยมีคนใช้เวลาหกเดือนได้ขึ้นระดับหนึ่งละ ในอดีตอาจจะใช้เวลาปีกว่า เดี๋ยวนี้เนื่องจากเทคโนโลยีดีขึ้นเราออนไลน์ขายด้วยระบบออนไลน์ 724 ไลน์แอดขายออกมา มันถ้าคุณขึ้นระดับหนึ่งปุ๊บเนี่ยนะ นะคุณจะมีทีมงานระดับสอง สาม สี่ ห้าและหก ยกตัวอย่างว่าคุณขึ้นระดับหนึ่งคุณมีทีมงานแค่เก้าคนแค่นั้นพอ แต่ความจริงเนี่ยใครขึ้นระดับหนึ่งเนี่ยมีทีมงานเป็นนะเป็นพันคนแหละ พันกว่าคน เรายกตัวอย่างแค่เก้าคนก็พอแล้ว นะเรามาดูได้มัน นะ คุณขึ้นตำแหน่งระดับหนึ่งปุ๊บเนี่ยนะคุณก็จะกินนะกินค่าแนะนำของเก้าคนนี้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เราเรียกค่าแนะนำไม่ว่าจะเป็น สองขายสามขายสี่ขายห้าขายหรือหกขาย คุณได้ค่าแนะนำหนึ่งเปอร์เซ็นต์สอง นะอ่านะ มีทีมงาน ที่ติดตัวสอง นะเพราะกลุ่มนี้ถ้าขายเมื่อไหร่ เขาก็ต้องจ่ายสองโดยที่ระบบเป็นคนจัดให้เขาให้กับสองเป็นค่าแนะนำหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่องค์กรที่รวมทั้งสองด้วยจะต้องจ่ายคุณซึ่งเป็นระดับหนึ่งเนี่ยนะนะ ศูนย์จุดห้า สามล่ะ นะทั้งตัวสามด้วยรวมแล้ว องค์กรของคุณเนี่ยนะระดับสามเนี่ยต้องจ่ายคุณหนึ่งเปอร์เซ็นต์ สี่นะองค์กรทั้งหมดจ่าย สองเปอร์เซ็นต์ ห้านะจ่ายสามเปอร์เซ็นต์ หกจ่ายหก ไม่รวมค่าแนะนำนะ เพราะฉะนั้นนั้นสองถ้าขายคนเดียว นะนะสองขายคนเดียวนะสองก็จะต้องจ่ายค่านั้นหนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้วก็ค่าตำแหน่งอีกจุดห้า เพราะฉะนั้นแค่เก้าคนเนี่ย สร้างคนออกมากลุ่มนี้เป็นร้อยได้ไหม เป็นพันได้ไหม เป็นหมื่นได้ไหม เป็นแสนได้ไหม โตไม่อยากจบไหม ไม่มีขีดจำกัด นี่ข้อวิเศษของ MGM ธุรกิจนี้ ใครขยันก็ไปได้ก่อนอ่ะ สมมติว่าคุณหนึ่งนะซึ่งมีลูกทีมเป็นระดับสี่นะหนึ่งกับสี่ผมไม่อยู่ต่างกัน สองเปอร์เซ็นต์ สี่ก็จะมีลูกทีมอีกสองคนเป็นคุณหกสองคนสี่กับหก ค่าตำแหน่งต่างกันอยู่ สี่เปอร์เซ็นต์ เป็นไปได้ไหมนะ ถ้าหนึ่งแนะนำโดยตรงที่หก หกก็ได้หนึ่งก็ได้ค่าตำแหน่ง หกเปอร์เซ็นต์ แต่เนื่องจากว่าหนึ่งแนะนำสี่ หกเนี่ยเป็นเป็นเป็นสิ่งที่เขาแนะนำจากสี่ทีหนึ่งเพราะฉะนั้นคุณหนึ่งก็กินแค่ช่วงคุณสี่ทั้งองค์กร คุณสี่ก็จะมีหกสองคน หกคนหกคนขวา เขาอาจจะมีตัวเลข แล้วก็ไปสอบบัตรในหน้าได้นะเขาก็ขึ้นเป็นห้า เพราะฉะนั้นสี่ กับหกผลต่างคอมมิชชั่นอยู่ สี่เปอร์เซ็นต์ แต่พอเขาสอบบัตรในหน้าปุ๊บเนี่ยนะเขามีทีมงานด้วยนะ ตำแหน่งก็จะหายไป สามเปอร์เซ็นต์ นะเพราะฉะนั้นห้ากับสี่ต่าง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้น ในทีมนี้นะห้าก็จะกิน สามเปอร์เซ็นต์ ของค่าตำแหน่ง องค์กรนี้ก็จะถูกสี่กินไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ห้า เขาขยัน เขามีตัวเลขนะสามแสนปุ๊บเนี่ย เขาก็องค์กรเขาก็ขึ้นมาเป็นสี่เลย ตำแหน่งเท่ากันละ เพราะฉะนั้นตำแหน่งเท่ากันนั่นแหละองค์กรทั้งองค์กรก็จะขาดจากกันละ นะคนที่ขายไม่รวมตัวเลข ยกเว้น สี่ขายจะได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ คนเดียวเอง จะได้แค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะแล้วกลุ่มนี้ ไปขึ้นตรงกับใครอ่ะไปขึ้นตรงกับสาม สองหรือหนึ่ง อันนี้ไม่มีสามไม่มีสองก็ไปขึ้นกับหนึ่งเลย ไปขึ้นกับหนึ่ง เพราะฉะนั้นถือว่าเขาแยกตัวละ สี่ เหลืออยู่แค่คนเดียว สี่ทำไงจะดึงดึงดึงสี่ฝั่งขวากลับมาได้สี่ก็ต้องสร้างคน สี่ก็อาจจะสร้างคนขึ้นมาอีกสักห้าสิบคนนะ มีเบี้ยนะ มากกว่า ฝั่งขวาที่เป็นสี่ เพราะฉะนั้นเขาเขาจะทำยังไงให้ได้สาม องค์กรเขาต้องทำเบี้ยให้ได้เก้าแสน สมมติเขามีทีมงานอีกสักยี่สิบคนมีเบี้ยเก้าแสนเขาก็ขึ้นเป็นนะ ระดับสาม พอขึ้นเป็นระดับสามปุ๊บเนี่ยสี่ก็ถูกเขาดึงไปดึงกลับดึงกลับทั้งยวงเลย เพราะนี่คือข้อดีถ้าตราบใดที่คุณแซงคุณแซงได้แต่คุณอาจจะถูกดึงกลับก็ได้ เพราะว่าถ้าเวลาแซงปุ๊บเนี่ยนะ ไม่นับผลงานละ แต่ถ้าดึงกลับผลงานนับละ เพราะฉะนั้นคุณดึงกลับคุณอาจจะไปขึ้นระดับสองหรือหนึ่งก็ได้อีก เพราะฉะนั้นโครงสร้างตัวนี้ออกมาเขียนไว้เพื่อนะใครขยันโอกาสไต่เต้าขึ้นเป็นหนึ่งหรือหนึ่งบวกสองบวก ย่อมได้ง่ายกว่า อ่ะ มาดูรูปนี้นะ สินค้าดีราคาถูกแนะนำต่อเป็นเรื่องปกติเลยนะ เราเอาแค่หกขั้น นะเราเอาแค่หกขั้น เราแค่หกขั้น ระดับหนึ่งนะอ่า ระดับหนึ่งต่างระดับ สองจุดห้า นะ สองกับ สามจุดห้า นะระดับหนึ่งหมด เอาเรามาดูระดับหก นะ ถ้าหกนะนะ อ่า หกต่างกับห้าอยู่เป็นค่าตำแหน่ง สามเปอร์เซ็นต์ ห้าต่างกับสี่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สี่ต่างกับสาม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สามกับสองต่างกันจุดห้า สองสองกับหนึ่งจุดห้า ถ้าคุณขึ้นระดับหนึ่งปุ๊บเนี่ยคุณกินหก หกเปอร์เซ็นต์เลย เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยู่ระดับหนึ่ง สมาชิกระดับหกนะ ถ้าเกิดขายปุ๊บ ทุกๆหนึ่งหมื่นคุณได้หกร้อย รวมทั้งค่าแนะนำด้วยอีกอีกอีกหนึ่งร้อยเป็นเจ็ดร้อย คุณได้เจ็ดเปอร์เซ็นต์ละ ถ้าคุณอยู่ระดับสองล่ะคุณได้ห้าจุดห้า สาม คุณได้ห้า สี่ คุณได้สี่ สาม ระดับห้าคุณได้สามนี่คือโครงสร้าง MGM ที่ผมทำขึ้นมา อ่ะละ ผมยกตัวอย่างนะจากระบบเครือข่ายสมมติระดับหกในกอ นะในในกอนะ ในกอ เป็นสมาชิกใหม่เลย แล้วในกออยากจะซื้อประกันตัวเอง สมมติในกอซื้อสักสองบวกแล้วกัน มีเบี้ยหกพัน นั่นหมายว่าไม่ ในกอเนี่ยนะต้องจ่ายเบี้ยหกพันบาทแต่ในกออาจจะมีส่วนลดตัวเองเพราะฉะนั้นเบี้ยตรงนี้จริงๆแล้วมัน เจ็ดพัน กว่า ในกอจะมีส่วนลดตัวเองแล้วเหลือ หกพันหกร้อย ในกอคิดว่าแทนที่เขาจะจ่ายเบี้ย เจ็ดแปดพัน เขาจ่ายเหลือ หกพันหกร้อย เขาถูกกว่าเขาแนะนำ A กับ B มาเป็นลูกทีม A กับ B แล้วลูกทีมติดตัว นะนะ เพราะฉะนั้น A กับ B ถ้าซื้อประกันนะซึ่งต่อจากก กก็จะได้ค่าแนะนำ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กมองว่านั่นคือรายได้ที่ดีกก็ไปสอบบัตรในหน้า พอกสอบบัตรในหน้าปุ๊บเนี่ยนะกก็ปรับเป็นแบบห้า พอกไปแบบห้าปุ๊บเนี่ยนะ A กับ B ซึ่งเป็นที่ติดตัวก็ต้องนะ ซื้อหรือขาย นะ A ซื้อหรือขาย B ซื้อขายกจะได้ได้ สามเปอร์เซ็นต์ เป็นค่าเป็นค่าตำแหน่งบวกได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็นค่าแนะนำเพราะฉะนั้น A หรือ B ขาย ก็จะได้กก็ได้ สี่เปอร์เซ็นต์ A แนะนำหนึ่งและสอง เพราะฉะนั้นหนึ่งและสองเนี่ยเป็นสิ่งที่ A แนะนำ A จะได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สำหรับหนึ่งและสองส่วนก ไม่ได้หนึ่ง สองการแนะนำ นะ แต่ก จะได้ A หนึ่ง สอง สามเปอร์เซ็นต์ เป็นค่าตำแหน่ง โครงสร้างนี้เราแค่บอกสองคนนะ ในกบอก A กับ B และ A กับ B ไปบอกหนึ่ง สองนะหนึ่ง สองไปบอกต่อต่อไปถ้าลูกนี้นะนะ แตกตัวมหาศาลเลย แค่ในกอบอกแค่สองคน แล้วถ้าในกอบอกยี่สิบคนล่ะ ในกอบอกสองร้อยคนล่ะ มันจะมันจะแตกตัวขนาดไหนล่ะ เพราะฉะนั้นมีสมาชิกท่านหนึ่งนะแค่มีคนติดตัวพันเศษเศษแตกไปสี่หมื่นกว่าคน นี่คือสุดยอดเลยแหละ อ่ะ มาดูตัวนี้ต่อ โครงสร้างนะระบบ MGM นะ ชั้น คุณ โครงสร้างที่หนึ่งแนะนำแนะนำสอง เบี้ยประกันไปนะ เบี้ยประกันภัยนะ หกพันหกเครือข่ายหนึ่งคนไม่ไม่เราเรียกเครือข่ายไม่ได้ ในเมื่อเบี้ยตัวนี้เดิมทีมัน เจ็ดพัน กว่า ซื้อในอัตราส่วนตัวเองเหลือ หกพัน กว่า ในข้อ คุณหนึ่งพอใจ คุณหนึ่งก็แนะนำสองถ้าเกิดหนึ่งกับสอง ร่วมกันซื้อ คนละ หกพัน กว่าก็เป็น หมื่นสามพันสองร้อย ใช่ไหมลบเครือข่ายเกิดขึ้นมาแค่ สามเปอร์เซ็นต์ ก็พอกลายเป็นสามร้อยกว่าตอนนี้หนึ่งกับสองรวมใจกัน แนะนำคนละคนนะจากก็ก็เป็นเป็นสี่ นะอ่าสี่ออกมาเป็นแปด แปดเป็นสิบหก เป็นสามสอง ถ้าตรงนี้แค่สิบชั้นเท่านั้นเองอ่ะอ่า มันแตกออกมานะนะ เบี้ยประกันภัยนะครับนะเบี้ยประกันภัยเนี่ยนะ หกหกล้านกว่า ได้ได้เดือนหนึ่งแค่ สามเปอร์เซ็นต์ ก็ สองแสนกว่าละ เนี่ยอันนี้อันนั้นปีเดียวนะ เพราะสิ่งที่ผมพูดว่าสามปี มีรายได้ห้าล้าน อันนี้สองปีก็สี่ล้านกว่าแล้วใช่ไหมล่ะพูดไปง่ายๆเลยนะ เพราะฉะนั้นโครงสร้างแค่หนึ่งคนเข้าใจแล้วบอกต่อหนึ่งบอกสองสองเป็นสี่เป็นแปดเป็นสิบหกเนี่ยนะโครงสร้างเนี้ย หลายๆคนนะทำโครงสร้างนี้โดยไม่รู้ตัว ออกมามหาศาลเลยธุรกิจประกันรถยนต์เนี่ยนะ มีข้อเด่นอยู่ห้าข้อไม่ต้องลงทุนคุณไปเสนอลูกค้าลูกค้าพอใจเก็บเงินลูกค้ามาเลยเดี๋ยวนี้เขาเล่นกันโอนละตัดบัตรเครดิตละง่ายมากเลย ธุรกิจนี้ไม่ต้องลงทุนอะ แค่คุณเสือลูกค้าเข้าใจ ลูกค้าเคยจ่ายเบี้ยสองหมื่นจ่ายเหลือหมื่นจ่ายเหลือหมื่นหมื่นเจ็ดกว่า ลูกค้าเคยคุ้มครองห้าแสนเป็นหนึ่งเป็นหนึ่งล้านเบี้ยถูกคุ้มครองดีด้วย มีที่ไหนเขาไม่เอาอ่ะ ไม่มีหนี้ศูนย์ ธุรกิจนี้นะ ไม่ต้องตุนของไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นเลยเพราะฉะนั้นโอกาสจะมีหนี้ศูนย์ไม่มีอ่ะ ยกเว้นแต่ว่าคุณอาจจะใจอ่อนไปออกเงินให้ลูกค้าก่อนลูกค้าจะซื้อต้องจ่ายเงินมา เงินมาถึงก่อน แล้วบริษัทจะพิจารณารับหรือไม่รับ ไม่ต้องสต็อกสินค้า คุณไม่ต้องตุนของ ไม่ต้องกลัวสินค้าที่จะไม่มีอาจจะในขาดตลาดอยู่ไม่มีไม่มีขาดละมีทุกเวลานะไม่ต้องสต็อกสินค้า นะครับ กฎหมายบังคับต้องซื้อพรบไง ไม่ซื้อ ถูกจับปรับสองหมื่นถ้าเกิดชนคนต้องรับผิดชอบเองค่าคอมมิชชั่นคุณได้ทุกปี ปีนี้คุณได้ปีหน้าคุณก็ได้ ไม่มีเหตุผลที่ไม่ได้ เพราะเขาซื้อกับคุณมันถูกกว่าที่เขาไปซื้อกับคนอื่นห้าข้อนี้ มีธุรกิจอะไรที่ดีกว่านี้ นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมบรรยายในในวันนี้นะ ผมเชื่อแน่ว่า ถ้าคุณตั้งใจฟัง นะคุณเข้าใจแน่ ถ้ายังไม่เข้าใจฟังผม ฟังผมเรื่อยๆคุณมาฟังผมบรรยาย ทั้งหมดในวันนี้เนี่ยเป็นประโยชน์กับคุณแน่นอนเลยนะ ผมเนี่ยนะแนะนำคนฟัง นะแล้วก็มีรายได้มีประสบการณ์ให้เพราะฉะนั้นผมบรรยายอยู่ใน YouTube คุณเปิดเมื่อไหร่อยู่ในสื่อต่างๆละ คุณเปิดเมื่อไหร่เจอเจอผมบรรยาย ถ้าเกิดยังไม่เข้าใจโทรคุยกัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมบรรยายวันนี้ ผมเชื่อแน่นั่นคือเกร็ดเล็กๆน้อยๆจากประสบการณ์ในชีวิตที่ผมอยู่ในวงการนี้สามสิบกว่าปีนะเป็นไงครับระบบ MGM เรา วิเศษสุดไหมครับ เพราะฉะนั้นคุณสมัครก่อนคุณรวยก่อนแน่ นะไม่มีเหตุผลนะที่ไม่รวยเพราะธุรกิจนี้ MGM ทำให้คนทุกคนรวยแน่นอนขอบคุณครับ ผมทำได้คุณก็ทำได้ครับ